ทุกคน ไปโรงเรียนอีกแล้ว แต่ว่ามีอะไรให้ทุกคน มีอะไรเล่าเล่าให้ทุกคนฟัง ไปงานพร้อมใช่ไหมเอาเหมือนโรงเรียนจบ
เหมือนโรงเรียนจบแต่ไม่จบ
แล้วก็ต้อง
ต้องไปโรง <laughs> ต้องไปโรงเรียนเหมือนเดิม
มาอีกแล้ว ครับ
เขาฉลองก่อนไง <laughs> เขาฉลองก่อนไง
ครับ
ก่อนจบไง ไปฮาฟินดอก
เดี๋ยวซ้ำมา ยังไงล่ะ อืม
ไปรักนะเล็กดูแลตัวเอง
Jag älskar den sida mamma.
เอาลงไป ไปโรงเรียน หนุ่มฟุตบอลไปกินข้าวโรงเรียนนะทุกคน แล้วก็ตอนเย็นก็กลับมาประมาณหกโมงครึ่งเพราะว่า เลิกเรียนแล้วก็ไปนี่เลยต่อ ลืมกุญแจ ไปหาฟินดอก
Ramon.
ไปเจอกันตอนเย็นเลย รักนะ ไป ไปโรงเรียน จ้าทุกคน <laughs> มื้อค่ำเจอกันอีกแล้ว ว่างแล้วก็ทำทุกคน วันนี้ก็จะเป็นต้มยำ อ่า ต้มยำน้ำข้นเนาะ เป็นต้มยำน้ำข้นปลานิลทอดนะทุกคน เพราะว่าหนุ่มๆอ่ะ จะใช้ปลาสดแล้วหนุ่มๆนะกินยากทุกคนก็เลยต้องจำเป็นต้องทอดปลาเนาะ ก็เราเอาก้างเอาอะไรออกนิดนึงเนาะทุกคน แต่ก็มีมีบางส่วนที่ยังมีก้างอยู่ ให้เขากินแบบสบายใจอ่ะทุกคน เออเราก็จะเพิ่มกุ้งจ้ะนี่ <laughs> มีกุ้งสดด้วย กุ้งเนี่ยกินอยู่ น้ำพริกเผาจะมีเห็ดด้วยเนาะ อ่า มีเครื่องแกง เออ มีเครื่องเครื่องสมุนไพร ไม่มีอะไรรู้ไหม ตะไคร้ทุกคน ตะไคร้หมด ได้ข่ากระเทียม หัวหอมแดงแค่นั้นเลย อันนี้เป็นผักชี มะเขือเทศ แล้วก็ใบมะกรูด อันนี้เห็นเป็นก้อนๆนี่คือ อันนี้นะทุกคน เออ นมข้นจืด <laughs> นมข้นจืดเอาแช่แข็งไว้ แล้วก็เป็นน้ำมะนาวทุกคนแล้วทางนี้ก็จะเป็น <laughs> กะหล่ำปลีนะทุกคนจะทำกะหล่ำปลีผัดผัดน้ำปลาแล้วก็มีกระเทียมสับอยู่ตรงนี้ทุกคน นี่ เออเฮ็ดหาหาไปพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิกินหยังคือกันเลยจ้าทุกคน เออนั่นละเดี๋ยวไปลงมือทำกันจ้าสองเมนูวันนี้ต้มยำน้ำข้นปลานิลทอดกุ้งแล้วก็ เป็นเอ่อกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาจ้าทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ เครื่องสมุนไพรไปก่อน ต้มลงไปก่อนจ้าอ๋อใส่อันนี้ใส่น้ำนี่ใส่เอ่อรสดีลงไปนะทุกคนผงปรุงรสนะเนาะใส่ลงไปจ้ะ เดี๋ยวใส่ใบมะกรูดไปนิดนึงอีกเหลือไว้อีก ประมาณนี้ รากผักชงผักชีไม่มี
En ägg. Så man, man knäcker ägg i glaset man dricker.
เดี๋ยวเราผัดไอ้นี่ก่อนจ้ะเดี๋ยวค่อยทำต้มยำ
ครับพอต้มยำทำแป๊บเดียวทุกคน ตอนนี้ผัดกระเทียม ผูกเสียง
หืม
ผูกเสียง
ผูกเสียงคืออะไร
ผม
ฮะ
ผม
ภาคเสียงครับ
อย่า อะไร
ภาคเสียง
ผักเสียงทุกคน
หยองหยองภาคเสียงครับ
ยองผักเสียง
<laughs>
ผัดเรื่อยๆ
ผัดให้หอมก่อน
ผัดให้หอม
ในกระเทียมแล้วทุกคน น้ำซีอิ๊ว จับกระทะให้หน่อย โอ้หอม หอมมาก
อืม
น้ำปลาลงไปจ้าทุกคน แค่นี้แหละ
อืม
เค็มไหมเนี่ย ทุกคน ใส่แค่น้ำปลาเนาะอุ้ยร้อนหยองพอพอ ใส่
น้ำพริกมะเผา
ฮะ
น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผา น้ำพริกมะเผา กุ้งลงไป
กุ้ง
เราว่าจะไม่ใส่น้ำตาลเพราะว่า น้ำพริกเผามันหวานแล้วทุกคน มะเขือเทศ ใส่กุ้งมะเขือเทศแล้วก็ เห็ด เห็ดแชมปิญอง แค่นี้ก่อนทุกคน ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวใส่นมข้นจืดลงไปเป็นก้อนเลย ให้มันละลาย
น้ำปลาทุกคนหนึ่งทัพพี
อุ้ย ทับพี
ครึ่งทัพพี
ไม่ทำเผ็ดมากทุกคนเดี๋ยวหนุ่มๆกินไม่ได้ ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเราใส่ ปลาทีหลัง
ปลาลงไปครับ ปลาที่เราทอดแล้ว ใส่ลงไป
ไฟ
ผักชี แล้วก็น้ำมะนาว ที่ บีบแล้ว
บีบครับ
บีบ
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 เสร็จเรียบร้อยจ้าทุกคน ต้มยำน้ำข้น อ่าปลานิลทอดแล้วก็ กุ้งนะทุกคน
ใช่
ไป แม่จะเล่นอีกแล้วนะทุกคน
อือฮึ
ตักใส่หม้อไฟ
ครับ เดี๋ยวมัน
มันน่ารักดี
มันเหมือนอร่อยกว่ากินแบบนี้
เหรอ
ครับ มันสนุกดี
มันสนุกเหรอ
ครับ
นี่ทำเป็น น้ำข้นจ้ะ
อืม
ตีจะทำเป็นต้มโครงวันนี้เอาอีพ่อไม่กินปลาจ้ะทุกคนจ้ะ
อืม
คือพ่อไม่กินปลาเนาะหยองเนาะ
ใช่
แล้วทีนี้เราก็เลยเพิ่มกุ้งไง
ครับ
ให้ได้กินได้กับทุกคนไงทุกคน
อือฮึ ใช่ แม่ชอบน้ำข้นมากกว่าใช่ไหม
แม่ชอบใช่ไม่ชอบน้ำข้นมากกว่าได้สดแบบนัวๆใช่
ใช่ อืม นัวนัว
กุ้งมีเห็ด
ทุกอย่าง ว้าว
โอ้ยกลืนน้ำลาย คักแน่หยอง กลืนน้ำลายเลยจิลูก
นี่พอดี
อืม
น้องมาแล้ว
อืมน้องมาพอดีเลยแม่เสร็จ
มาพอดี
จ้าทุกคน ผัดกะหล่ำปีปลาเอ้ย <laughs> กะหล่ำปีผัดน้ำปลาจ้าทุกคนแล้วก็เป็นต้มยำกุ้งเอ่อต้มยำ อ่าปลานิลทอดกุ้ง น้ำข้นเนาะทุกคนอืมกินไปเถอะเนาะ ละ ไปไป หกได้ยังเลย ถ้วยยังไม่ได้ วางก่อนเดี๋ยวแม่จัดวางวาง
อือฮึ ฮะ
ก็เขาร้องเพลงก็ปล่อยเขาร้องไปเถอะเขาเครียดไอ้โรงเรียน
ยอ ใช่ สองอาทิตย์มีหกสอบ
สองอาทิตย์มีหกสอบ
สอบ ไม่ใช่หกสอบทุกคนสอบหกวิชา
ก็หกสอบสอบหกวิชา
ใช่ หกสอบ ใช่
<laughs> แต่จริงๆก็สอบหกวิชาครับอืม
ใช่ เหมือนผม
อืมหกสอบก็มีคนเข้าใจอยู่ครับ
ครับ
โอเค
ครอบครัวคนใช่
ครอบครัวเข้าใจ คนอื่นไม่รู้
ครับ
โอเคตักข้าวทุกคนกินข้าวกินข้าวกัน
นี่kan börja med soppa.
อืม
Ska jag flytta den
ว่าสุปปะนั่นก็เปิดนั่นไง
Det var ner
อันนั้นมันมีแต่ซุปครับอันนี้มันมีต่อนครับแมท
Oh,
อืม
Oj!
wow.
เอาหยองเอ้ยอีหยังลูกเอ้ย
Jag กินอยากกินซุปหลายทุกคน
แม่บอกเฮ็ดหยังให้โฟกัส
อยากกินซุปหลาย
กินซุปหลาย
ครับ
อืม มีกุ้งกับปลา ทอดครับแมท ตักตรงนี้เอาต่อนก็ได้แล้วไปตักเอาตรงนู้นน้ำซุปครับ อืม ตักเอาลูก
Så kan vi vara lite snabba.
อืม
I need you please.
อืม
Jag säger att han kommer skrapa.
Jag tänkte säga det räcker också.
เป็นหยุ่งอีหยังกับชีวิตเขาเนาะคิดหยองเอ้ ย
Ja, han skrek på mig igår kväll. Jag, vet, jag minns inte vad. Men han skrek på mig igår kväll.
Vadå?
Jag vet inte. Upp med armbågen. Ge mig din tallrik.
Icke så där mycket alltså. Lite
Okej. Alltså, jag orkar inte hålla. Alltså, det går inte. Varför måste man jobba hårt för? Man kan jobba lätt. Nog.
Ja, ta så där jag kan ta med sig.
Med det
ตัก
Thank you.
ตักเอาซุปในนั้นนะลูก
พอไหมแม่เอาอีกปะ
มีกุ้งอ่ะ เอาอีกแม่ไม่ได้กินข้าวเลย
นี่ปะ
โอ้ย เออเออ้
โอ ย ถ้าแม่ไม่กินผมกินหมดเลย
เออเออเดี๋ยวค่อยแบ่งกับแม่เยอะไป
ฮี Ska vi ta den
ลองชิมกะหล่ำ <laughs> คิดว่าเดี๋ยวน้ำปลามันจะเยอะไปกลัวจะเค็มแต่ว่าไม่ต้องเอาซอสมันนะ <laughs> เอาแต่ เอาแต่กะหล่ำ
Jag tar så lite sås bror.
<laughs> มีกุ้งมีกุ้งนะพ่อ
Jag har tagit.
ตักกุ้ง
Jag har tagit. Jag vet inte hur många har där i.
Ja, men jag vill ha.
ฮะ
Jag har tagit en redan. Jag vet inte hur många du har lagt.
ทอทอ
Nej.
มาชุกุดลูกลองชิมดู กะหล่ำมันจะหวานนิดนึงอ่ะมันจะหอมกระเทียมนิดนึงอ่ะลูก แต่กินกับข้า วจะอร่อย
Ska du ha på din tallrik?
Nej.
Nej?
เดี๋ยว ค่อยตักกินทีละคำก็ได้ครับ
Vad ska du ha? Okej. Jag gör så här då.
อืมเดี๋ยวให้เพิ่นตักก่อนจ้ะ
Nej.
Jag har inte!
Ja, jag kan få papper också.
Lägg ner.
Billie Eyelashes.
Jaha, är det hon? Ja, men då är jag.
T V.
Är det något med
Bra T V. Bra.
ขอตักก่อนเด้อทุกคน
Jag tar så här först, mamma.
Men för
เอาได้เอาได้น้ำซุปนั้นเอาเลยแม่ ก็บอกอยู่ไง
Nej men. Nej.
อันนี้มันมีแต่ต่อนเยอะนี่
Nej, ja, lite.
ตอน
อันนี้ช้อนแม่ยังไม่ได้กินไม่เป็นไรยังสะอาดอยู่
Ja, men om du vill ha.
Men du kan inte läsa sen, du måste lägga åt andra hållet.
อื
โอเคทุกคนกินข้าวจ้ะมาชุกูดลูก
กินข้าวเลี้ยงแล้ว
ม
Okej bror, vad tar jag först?
เอานี้มาลูก
Vad tar jag först, bror?
Soppa och ris.
Soppa och ris. Då tar man ris först.
กิน
Nu kan jag tappa den.
แสงมันจะแบบสะท้อนนิดหนึ่งนะทุกคนช่วงนี้มันมีแดดอะแล้วมันกล้องมันจะสะท้อนแสงแล้วมันจะสีแดงๆอะมันไม่ค่อยสวยอะ ถ่ายช่วงหน้าหนาวจะสวยเพราะว่าไม่มีแสงแบบรบกวนอะทุกคน
Åh. Mm.
อืม
อร่อย
อร่อยไหมครับลูก
อร่อยครับ
ละโอเคดีมาก เอาน้ำซุป
Mm. ก็นำมาเลย
อืม ผัดน้ำปลาเล็กไม่ชอบน้ำปลาใช่ไหมแต่มันมีอย่างเดียวก็คือผัดน้ำปลาที่แบบอันนี้แต่ว่า
Mm.
ก็กินได้ครับกินเอาแต่อันนี้ไม่ต้องกินเอาน้ำมันตัวเองไม่ชอบ ซึ่งช่วงนี้เป็นกระหล่ำหัวหัวอ่อนไงทุกคนหัวแบบนิ่มอ่ะไม่ใช่กระหล่ำแบบหัวแข็งๆที่เขาเอาไปดองอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยจะอร่อย
<laughs>
อืมต้มยำอร่อย ปลาเอาไปใส่จานแล้วค่อยเดียนละอุด
ชิมปลา น่าจะเป็น lite enklare
อืม
โอเคชิมปลาทุกคน
อืม
Mm, ja, den var god.
อร่อย
Fisken var bra.
วางก้างนิดนึง มีก้างอยู่
อืม
มันก็ต้องมีก้างธรรมดาแหละ แม่ไม่ได้ แต่น้ำซุปอร่อยเนาะ
อร่อยมาก
กุ้ง เอาชิ้นไหนทำไมมีก้าง
อืม เอากินครับทุกคน
อืมระวังแค่นั้นแหละ ทุกคนกินข้าวกันใครได้เมนูอะไรบอกที
โอเค
อื ม
อื
อื
ม
ม
อืมอืม
อืมอืม
มา ผัดผัก โอ้ย
กุ้งครับ
เอาไหม
ปลา
เดี๋ยว
อืม ปลานิลทอด
ปลานิลทอดอร่อยอืม
ครับ อืม
กินง่ายๆไป
ครับผมไม่ต้องกินอะไรเยอะแยะ กินแค่นี้
อืม อืมหอมเนาะ
เดี๋ยว
ทุกคนผัดอันนี้หอมมากเลย
อืม
หิวข้าวไหมลูก
หิวข้าว
หิวข้าวครับ
อืม
ว่า วันนี้กิน อาหารเที่ยงผิดเวลา กินก่อนเวลา
กินก่อนเวลา
อือฮึ
ที่โรงเรียนเหรออืม
กินหนึ่งชั่วโมงก่อนเวลาเพราะว่าไม่มีภาษาสวีดิชทุกคน
อืม อืม
ก็หิวทุกคน
มันก็เลยหิว
ครับ
อืม
แต่ว่าอาหารอร่อยมากกินเยอะมากมันเป็นพาสต้ามักกะโรนี
พาสต้ามักกะโรนี
กับลูกชิ้นไก่
ไข่ ลูกชิ้นไก่อืม
อืม
ที่โรงเรียนไปกินอะไร
ลูกชิ้นไก่
เหรอ <laughs> เหมือนกับหยองอะ
อือฮึ ใช่เพราะว่าจริงๆถ้ามีพัก เพราะว่าวันนี้มีพักเบรกสามชั่วโมง
อืม
จริงๆถ้าพักเบรกยาวจะไปกินข้างนอก
อืม
เอาเพื่อนบอก เอ่อขอไม่ไปข้างนอกเพราะว่า เขามีตังค์
ไม่มีตังค์ <laughs> โอ้ยสงสารไอ้เด็กเด็กวัยรุ่นไม่มีตังค์
ก็หนึ่งเพื่อนหนึ่งเพื่อนทำอย่างนี้อ่าผมด้วย
ผมด้วย
แล้วså kommer alla kommerมา
<laughs> เนาะ
ครับ
อ๋อเงินเดือนเด็กเพิ่งออกนี่หมดแล้วเหรอ
Ja, hun bruker เพราะว่าบอกอ้าวเอ่อเมื่อวานไป ไปดู เอ่อชุดละ
ไปดูกระไอ ชุดเดรส
ชุดเดรสอ้าวสวยมาก
อืม อืม
ตังหมด
ซื้อแล้วเหรอ
Oh no.
อื ม
Inga smarta människor.
ซื้อเลยตังค์ก็หมดเลย
ครับก็บอก
ของอเล็กยังไม่ได้ใช้เลยทุกคน <laughs>
อือฮึ
อเล็กยังไม่ได้ใช้ตังค์เลยอ่ะ
อืม
ใช่น้องชายยัง
แม่เชลใช้แล้วครับสองร้อย
อืม
ร้อยเก้าเก้า
Ja.
แม่ทิวใช้แล้ว แล้วก็เก็บแล้ว
อืม
เก็บเยอะกว่าใช้ทุกคน
เก็บเยอะกว่าใช้ดีมาก เพราะตอนนี้เรา
Ja,
เรายัง
jättegott.
เรายังเอาอีกไหมอะ
Ja, ja, det är bra.
เรายังอยู่กับพ่อแม่อยู่ แล้วทีนี้พ่อแม่เป็นคนจ่าย จ่ายทุกอย่างค่ากินค่าอยู่ใช่ไหมพ่อแม่เป็นคนจ่าย ทีนี้เงินเดือนเด็กหมายถึงเงินเดือนที่รัฐบาลให้เด็กๆเด็กนักเรียนอะไร ทุกคนได้ได้หมดทุกคนทุกคนหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบก็อ่าแมทธิวเก็บอเล็กเก็บเนาะใช้แค่สองร้อยห้าสิบเนาะแล้วก็ได้เงินเดือนจากแม่นิดหน่อยต่อเดือน ก็ไม่นิดหน่อยแหละแล้วแต่แล้วแต่แม่จะให้บางบางเดือนก็ได้เยอะบางเดือนก็ได้น้อย ทีนี้ค่ากินค่าอยู่อยู่กับแม่อยู่แล้วออกข้างนอกอะไรส่วนมากพ่อแม่ก็จะจ่ายให้อยู่แล้ว เสร็จแล้วเนี่ย เวลาอยากได้ของส่วนตัวเช่นเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีแมทธิวก็ต้องจ่ายเองเนาะ
ครับ
อเล็กก็ต้องจ่ายเอง
ครับแล้วถ้าอะไรแพงๆทุกคนมัน
Man kan ta lite sallad också.
โทรศัพท์หรือ
อะไรที่เป็นเอ่อแพงๆแม่จ่าย
แพงๆใช่ครับ
<laughs> แม่จ่าย ส่วนมากแม่จ่ายพ่อไม่ได้จ่ายค่ะส่วนมากแม่จ่ายเอาเอาอีกเห รอ
Nej, men det kanske man klarar. Det är så.
เอาอีกไหมลูก
คอม
อเล็กเอาค่ะ อร่อยมากอันนี้
Ja, det var jättegott.
นั่นแหละก็เด็กๆยังไม่มีรายได้เนาะทุกคนก็พ่อแม่ก็ต้องช่วยอ่ะแล้วส่วนมากเพื่อนเพื่อนเพื่อนของอเล็กอย่างเงี้ยก็ยังอยู่กับพ่อแม่เนาะอเล็กเนาะอืมยังไม่
Förutom หนึ่งเพื่อนมา
หนึ่งคนหนึ่งคนที่ย้ายออกมาเพราะว่ามันไกลโรงเรียนอืม
แล้วก็บอกเอาจ่ายบ้านไม่ใช่บ้านหรืออะไรเลยครับเออ
อืมอพาร์ตเมนต์
อพาร์ตเมนต์
จ่ายค่าเช่า
ตังจากโรงแรมมันไม่พอ
ไม่พอหรอก
ก็ต้องทำงานทำงานแอมร้องเพลงอะไรแบบนี้แล้วก็
อืมทำงานร้อง
แล้วมันไม่ร้องเพลงมัน hospital เลย
อ๋อเล่นดนตรีร้องเพลงเปิดหมวกอย่างนี้ใช่ไหมอืมโอเคอะ
อืมอืมอืม så gott.
ไม่ค่อยร้อนข้างนอก
ฮะ
ไม่ค่อยร้อนข้างนอก
ไม่ค่อยร้อนค่ะข้างนอกวันนี้อืม
อืม
วันพุธ ฝนจะตก
Vad vadå?
ใช่
ฮะ
Vad sa du?
วันพุธ
มันพุธ
Vad sa du? Alltså?
ข้างนอกมันไม่ค่อยร้อนวันเนี้ย
Vet du vad วันพุธ är?
Eh, det är onsdag. Mm.
วันพุธ
För jag alltid tror det är torsdag, men där jag vet att det är en dag före. Och då är det onsdag. Jag visste inte att det var onsdag förut, jag trodde alltid det var torsdag.
Det är jätte... Det är inte så bra. Mm.
มันเพิ่งมีแดดตอนบ่ายสองเองลูก มันมืดอีกแล้ว
Mm. Har du solen kommer fram?
อืม แมทธิวชอบให้หนาวมากกว่าเนาะ
Mm.
เพราะเล่นฟุตบอลมันอากาศมันต้องแบบพอดีไง มันร้อนมากมันเล่นแล้วมันเหนื่อย
Nej. Där.
Vadå?
อันนี้อ่ะ
Ska jag?
Okej då. Ge mig inte en.
Här bra, här.
เป็นเติมเข่าจ้ะ วันนี้มีน้ำซุปไงแมทธิวก็กินเยอะหน่อย
Kanske borde flytta på ett glas, det kommer droppa in. Bom.
ตักเอาให้อิ่มลูก
Backlar.
Bom. Nej, jo.
อืม อืมตักเอาเลย โอ้ เหมือนถ้วยเหมือนจานแรกเลยลูก <laughs> กินไป
Blåser någonting.
เป็นคนสุดท้ายทุกคนดู
อือฮึ ผมมีอะไรให้เล่าให้ทุกคนฟัง
ผมมีอะไรเล่าให้ทุกคนฟัง
Vet du vad Matt gjorde en gång?
และแมนบอลสนอกเก
Ja, jag tycker det är okej så.
Men vad fan byter du alla hela tiden?
ทุกคน
Det är helt sjukt.
แอม งานพร้อมใช่ไหม
อืม
อาทิตย์หน้าหน้าอาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้ว
อ้าว ตอนเกือบจะจบ
เกือบจะจบงาน
อ้าวเต้น คนสักตม
อ๋อ ควงควงสาวเต้นเหรอ
ครับ แล้วก็เพราะว่า ทุกเพื่อนของผมมัน
เพื่อนของผม
เพื่อนของผม
ทุกคน
ทุกคนไปแล้ว
ทำไมไป อ๋อเขาเขาไปรถไฟรถไอ้นี่ใช่ไหมเออ
แบบ ครับ อ้าวก็เพราะแต่ว่าผมมียังมีเพื่อนห้อง
ห้องอื่น
ห้องอื่น
อืม
อ้าวอยู่สี่คน
อยู่สี่คน
ก็สองคนเต้นก็ผมถามอ้าวอยากเต้นบ่ก็บอกอ้าวครับ
เออ เต้นกับ
แล้วก็เพื่อนบอกเพื่อนอ้าวถือโทรศัพท์แล้วก็ถือเอ่อ เอ่อเอ่อ
กระเป๋า
ขับกระเป๋าแล้วสุดท้ายแล้วก็ผมถามอ้าว
อืม ขอบคุณแมทธิว
รู้ว่าเต้นยังไง
อืม
บอกไม่
อืม
เปิดไหมรู้บ่ผมบอกไม่ ก็เต้นอย่างนี้ผมบอก
<laughs>
จะเอามือตรงนี้แล้วจะเอามือตรงนี้ผมบอกไม่รู้
จะจะเอามือวางไว้ไหนใช่ไหมเออ
เดี๋ยวแล้วก็ผมมาตรงนี้แล้วก็เต้น
จะจับเอวหรือจับไหล่ใช่ไหมเออ
ครับ แล้วก็เพื่อนบอกอ้าวคิดว่าเต้นผิด บอกบอก
อ๋อ คิดว่าเราเต้นผิด
ครับ ครับแล้วมันสนุกดีทุกคน
อืมอืมก็สนุกไปก็ไม่ชิดต้องซีเรียส
แล้วก็ แล้วก็ พูดเรื่องอ้าวจบโรงเรียนจะไปทางไหนบลาบลา
อืมอืมอืม
สนุกดีสนุกดี
ใช่ไหม <laughs> เหรอควงสาวเต้นเหรออืม <laughs> ก็ดีแล้วโว้ยทุกคนดู เหลือแต่น้ำพี่น้องเอ้ยแมทธิวนั่นเติมเข่าสองรอบพี่น้อง เหลือแต่น้ำสด แซ่บโอ้ยเหลือกุ้งหนึ่งโอ้ไม่ใช่เหลือกุ้งคือ โอ้กุ้ง เหลือกุ้งเนาะ กุ้ง แมทธิวอิ่มแล้ว มีแต่คนรอหยองอยู่คนเดียวทุกคนโอ้ยอิ่มแล้วจ้ะฮันละ โอ้ยอิ่มไปหนึ่งมื้อทุกคนจ้ะนั่นละเดี๋ยวพอกันไหมเนาะขอบคุณที่แวะทักทายกันคอมเมนต์มาคุยกันเนาะภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนขอบคุณที่แวะทักทายคลิปเอ่อครัวคุณ Somboon Ann Family เนาะจ้ะถ่วงนี้เนาะนั่นละพอกันไหมจ้าสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Bye bye.